สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหฤทัยรัตน์ เทวังพร มาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต จังหวัดปทุมธานี วันนี้จะมาขับร้องในเพลงเขมรพวงสามชั้น เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เจ้างามปอดง ยอดรัก เอ ของพลาย แก้ว เอ ได้มา แล้ว เอ แม่ อย่าผลัก เอ ให้กลับ นี้ พี่ยอม ตาย ไม่ เสียดาย เออ แก่ ชีวิต น้อง รัก ของ พี่ นี้ นะ น้อง เอ๋ย แก้วพี่เอ๋ยอย่าเพลอพร่ำ รำพันความ แก้วพี่เอ๋ยอย่าเพลอพร่ำ รำพัน ความ